ดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานหมอลำเทิง ทีมงานพ่อใหญ่เสถียร สิพาพี่น้องมาหาเที่ยวท่งนา มาเบิ่งนะครับ พี่น้องมาเบิ่งผู้ซอยเพิ่นเฮ็ดคูบักแตงจิง คลุมผ้ายางนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เจ้าของเพิ่นกำลังเจาะอยู่พู้นทางคนละมุม เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมย่างไปเลาะเบิ่งนำเพิ่นนะครับ เอาสิไปทางใดบาดเจ้ามั่งนี่บ่ ย่างไปเบิ่งนำเพิ่นท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิง ผู้หลงเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องได้มาเบิ่งช่องหมอลำเทิงครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ มันสิดังสิดีไปได้ก็ย้อนท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องผู้สนับสนุน เอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้ว คันพี่น้องบ่เบิ่งช่องก็เอาเนาะเอาเนาะอยู่หั่นละนะครับ แต่ว่าคันพี่น้องเนี่ยเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับ พี่น้องมีหยังเว้ากันคุยกัน ทางช่องเฮาก็สิได้ดำเนินการแบบให้ท่านผู้ชมได้ฮู้นำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อันนี้คือเป็นการเจาะหลุมนี่ท่านผู้ชม เป็นความรู้ส่วนตนส่วนตัวส่วนบุคคลเพิ่นเฮ็ดมาแบบใดนะครับ แต่สมัยก่อนหลายคนเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก ลางคนเอาฮอดคีบขี้ถ่านใส่อันกระป๋อง สมัยแต่โบราณ ขี้ถ่านใส่กระป๋องเอาไปดาดให้มันไหม้ แต่ว่าสมัยนี้บ่ได้เฮ็ดแนวนั้น พี่น้องเบิ่ง จอกๆ เพิ่นเฮ็ดไป ย่างอย่างเดียว เสียบลงไปมันสิขาดเองมัน ธรรมดาตัวนั้นเป็นป๋องหยังนี่
อันนี้เหล็กกัน ตัวนี้มันเป็น ตะกี้เขาเอากระป๋องอันนี้เฮ็ด เขามากรอบแล้วกระป๋องอัน
ตัวนี้ ตัวนี้สแตนเลสเลยแม่นบ่
ตัวนี้มันเป็นปอกกันซัมเมอร์
เอ้ย ดีแฮงว่ะ
ให้เพิ่นอันหนึ่ง
เออ บัดนี้ก็ไปเฮ็ดแข้วใส่คือเลื่อย
แล้วเกียร์พาดีล่ะ
<laughs> นี่ท่านผู้ชมเบิ่ง อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้คือกันเด้ พี่น้องมาเบิ่งคลิปหมอลำเทิงแล้ว พี่น้องสามารถสิไปดัดแปลงเฮ็ดได้คือกัน ในปอกซัมเมอร์แล้วว่ะ เบิ่งท่านผู้ชม เฮ็ดหยังเกาะ โอ้ เป็นเหล็กแบบก็ได้ มันสิหนักเนาะ มันหนาแล้วก็เฮาที่สิปวดแขนเวลาเฮายกเฮ็ด ตัวนี้มันก็สิเบาเด้ มันเป็นสแตนเลส นี่พี่น้อง พาพี่น้องย่างนำเบิ่ง แต่ว่าคันมันอ้น คันมันตันแหน่ เฮาก็จกดึงออก มันเพราะว่ามันบ่เนี่ย ด้ามเฮาก็หาเหล็กบางๆ มาเฮ็ด มันจั่งบ่หนักท่านผู้ชม เออ แต่สมัยก่อนนี่เพิ่นเอากระป๋องมาเพิ่นขีบถ่านใส่ ย่างไปดาดเห็นไหม้ ซั่วมันสิไหม้ ซั่วสิได้ยกขึ้น มันละบ่ได้เร็วแนวนี้เด้อท่านผู้ชม <laughs> บาดนี้มาดาดมันไหม้ ลางเทื่อมันก็แนวระบบไฟเนาะ ลางเทื่อเฮาลากขึ้นมาบ่เที่ยงแน่ มันก็ลากไปทางข้างบืกไป โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ลางเทื่อมันอาจสิติงนะท่านผู้ชม เพราะว่าดินมันเละเด้ ดินมันหล่ม ผมย่างมานี่มันก็สิเป็นเงือกงากเงือกงาก พี่น้องอาจสิลายตาเนาะ เดี๋ยวผมสิพยายามยืนให้นิ่งๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแบบนิ่งๆ นะครับ เพิ่นก็สิย่างของเพิ่นซักไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันดีเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นปลูกใกล้กัน เพิ่นปลูกใกล้กันนี่เพิ่นสิปลูกอยู่ทางนั้นก็สิประมาณ 3-4 ไร่ อยู่นี่ก็สิประมาณจัก 8 ไร่พุ้นบ่จักนี่ โอ้ 6 ไร่กว่าบ่ อยู่นี่เนื้อที่เพิ่น 6 ไร่กว่าแล้วว่า แต่ว่าบัดเทื่อมันเป็นบักแตงจริงแล้วมานี่ มันเก็บมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าเป็น 10 ตันพุ้นนี่ บาดมันสุกเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นป่าบักแตงใหญ่เขาเจ้านะ สายนี้มันเป็นป่าบักแตงที่หลาย อยู่ในเขตนี้ก็ว่าแม่นเพิ่นสองรายนี่ล่ะ เพิ่นสิปลูกหลายกว่าหมู่อีหลีหรอ แล้วก็เพิ่นก็เคยดังมาแล้วนะครับ บ่แม่นป่าบักแตงเงินหมื่นเด้อท่านผู้ชม ม่วนนี่เป็นป่าบักแตงเงินแสนนะครับ แต่ว่าถ้าราคามันดีนี่แม่นอีหลี แต่ว่าคันราคามันบ่ปานใดก็บ่หลุด 50,000 60,000 นี่บ่หลุด โอ้ เดี๋ยวนี้มันประมาณ 5 บาทนี่บ่ เดี๋ยวนี้ 9 บาท ป๊าดโธ่ท่านผู้ชม บักแตงจริงราคากิโลละ 9 บาท
มันลงหลุด 5 บาท
หน่วยหนึ่งอย่างขี้หลายมันได้เป็นโลพุ้นนี่แม่นบ่ ตกหน่วยละ 8-9 บาท
หน่วยใหญ่นั่น 4 โล
ป๊าดโธ่
หน่วยใหญ่มัน 4 โล
พี่น้องคูณเอาเอง 4 โล โลละ 9 หน่วยหนึ่ง บ่ ลางเทื่อจนบ่กล้าอยากเฮ็ดของหวานพุ้นเด้บ้านเฮา <laughs> มันสิกินบักแตงราคาสูง แต่ว่าคันมาซื้อนำสวนเพิ่นก็บ่เอาปานนั้นดอก ท่านผู้ชมผู้ใดมีโอกาสได้มาซื้อนำสวนนี่ได้ฮอดหน่วยดิบไปตำ
ขอก็ได้
มาขอกินกันก็ได้ มันหลาย แต่ว่าบ่ควรมาลัก มันสิถืกมือเพิ่นฉีดยาเพราะหยังดอก คันอยากก็มาหาเจ้าของสวนนี่ โอ้ย ง่ายๆ พี่น้อง กันเอง กันเองแถวนี้ แต่ผมอยาก ตั้งแต่ผมขี่รถไกลเห็นเจ้าของเขาเจ้า เอาแตงไปตำก่อนเด้อ ว่าซั่น ทางบ้านหนองเงินห้อยนี่ สบายนะครับ พี่น้อง จั่งแม่นเขาเจ้าเฮ็ดแบบสบายครับ อยากให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นหยังดอก ตอนเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดแล้วเด้ ตอนคลุมผ้านี่ผมบ่ทันได้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อท่านผู้ชม เดี๋ยวจักมื้อหนึ่ง จักมื้อหนึ่งเพิ่นคลุมผ้า เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เก็บคลังวิดีโอให้ท่านดูนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่เอาคนคือผึ้ง บัดเทื่อมันล้มๆ แน่หลุดมือไล่คูบกัน แต่ว่าสมัยนี้เพิ่นใช้รถแล่น ผู้ขุดดินกบนำก้นก็กบไป เพิ่นแล่นกวมคลองมันท่านผู้ชม
กบเลย เขากบเองเลย
โอ้ มันเป็นรถกบเลยบ่ นั่นเพิ่นเฮ็ดถืกไปอีกแล้ว แต่ก่อนนี่คนถือบักกระจกเด้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่ฝานกบเลย โอ้ ตัวนี้รถกบแล้วเลยแม่นบ่นี่
แล้วเลย
นั่น
มันก็สิวางน้ำหยดไปก่อน แล้วก็คลุมผ้านำก้น มันก็สิกบไปนำก้นเลย
โอ้ ขนาดผมคนบ้านนี้ท่านผู้ชม <laughs> ผมยังได้มาศึกษาทางหน้า เห็นบ่ ก็ย้อนผู้ลางคนว่า เขาเจ้าเฮ็ดแบบใด เฮ็ดแบบใด ผมก็อธิบายให้ฟังบ่ค่อยถูกปานใดแหล้ว เพราะว่า ใช้ไฮ่ใดบัดนี้ โอ้ ตัวนั้นบ่
โน่นไร่หนึ่งครับ
เออ โอ้ ตัวนั้นปลูกบักอึ แต่ว่า แล้วท่านผู้ชมก็ย่างขวมมาก่อน แต่ว่าคลองมันนี่สิบ่คือกันเนาะ หรือแบบเดียวกันอยู่บ่
ตัวนี้ความว่ามันสิถี่กว่านี้ เด็กน้อยมันคุมให้แน่เลยดอก มันไถห่างโพด มันธรรมดาต้องให้มันออกไปเบิดนะ
เออ แต่ว่าตัวนี้
ทางนี้มันกว้างอยู่ ไว้ถ้าเอาลอตเตอรี่ปันเอาเครือมาทางเดียวกัน
โอ้ ทางนั้นเวลาเก็บหน่วยก็พอแล้วเขาลองนั่น
กินต่อกันเลย
เออ
มันเฮ็ดแนวใดผู้
<laughs> เอามันก็ระวัง
ลูกป่าไปรับจ้าง
โอ้ เขาฟ้าวเฮ็ดแล้วก็เขาก็ฟ้าวเอารถไปเฮ็ดแนวใหม่อีก
แต่ว่าเอาเครื่องมาคุ้มผ้าเนี่ยสู เดี๋ยวข้อยไปคุ้มเองเขาว่า เดี๋ยวไปรับจ้างอยู่เขาว่า
โอ้
โอ้ ส่งกูขึ้นในตัวนี้
เออ
มันได้มื้อละ 15 ไม้เด้
บัดนี้เขาคุ้มผ้า เขาคิดแนวใดเวลาไป
ไม้ละ 500
โอ้
เพราะว่าขึ้นคูพร้อมเด้
เออ ไม่ โอ้ ขึ้นคูให้ คุ้มผ้าให้ แม่น กบดินให้เจ้าของเจ้ามีแต่ท่าเบิ่ง
เออ ยายฝุ่นอย่างเดียว ยายฝุ่นยายปุ๋ยไปแล้วเขามาเฮ็ดเองเขาเบิด
โอ้ ไม้ละ 500 แม่น มื้อละจักไม้ก่อ
15
ปาดโธ่
15 หา 20 ทั้งมื้อถ้าหลายอีหลีก็ 20 ก็เขาก็ได้อยู่
เออ
มื้อละ 7,500 มื้อละหมื่น มื้อละ 4-5 พันก็ได้ซุมื้ออยู่
โอ้ย มันก็
เมื่อวานก็ว่า 10 ไม้
แต่ว่าก็ว่ามีรถไถแล้วสิคุ้มผ้าเป็นเบิดซุคัน บ่แม่นเด้เนาะ เบิดบ้านนี่ว่ามันสิมีแค่สองคันนี่บ่
อีดวงเด้ อีดวงก็เบิ่งตัวอย่างเอาไปเฮ็ดแล้ว
โอ้ เฮ็ดแล้วม่วนนั้น เออ พอม่วนแล้วก็เพิ่นก็
เขาบ่รับจ้างดอก
เออ
อีดวงเขาบอกกบมี มาเบิ่งไปจาก
เออ
นี่ก็เบิ่งมาจากยูทูบ
เบิ่งยูทูบ
ศึกษาจากยูทูบ เออ มันบ่มีคู่แข่ง
เออ
คุ้มผ้ามันบ่มีนะ
ทั้งมันบ่มีผู้อยากเฮ็ดนำ เพราะว่ามันได้ดัดแปลงเด้ เพราะว่าผู้ลางคนเขาก็บ่ค่อยสนใจ
มีเฮ็ด
จ้างเอา
ฟ้ามืดอันหนึ่งกับฟ้ามืดตัวหนึ่ง
อยู่บ้าน ธ.ก.ส. บ้านโพธิ์ทอง
บ่ให้ เออ มาจากคอกเนาะ
มันสร้างพอกนะ
เออ เพราะว่าเพิ่นมาจ้าง
เออ แล้วก็ไปหากินทางนั้นเฉย
บ่ เราบ่รับจ้าง เฮ็ดแต่ของเรา
โอ้
ฟ้ามืดเนาะ ดับ
<laughs> คนปานนั้นเนาะ
ดับเสีย
เออ เสียปานนั้น เขาเจ้าบ่ไปหารับจ้างให้มันยาก
เด็กน้อยมันว่าอยู่ มันก็อยู่ซื่อๆ พอได้ รถไถก็จอดซื่อๆ นั่นน่ะ หารับจ้าง มีผู้จ้างก็ไป
แม่น แต่ว่าหมอตั้มคนเป็นคนดูบาดนี้
ไปคู่มื้อ
คนดู คนหาเงินเป็น เด็กน้อยรุ่นนี้มีหมอนี่ยังว่าปั๊บๆ แป๊บๆ หาเงินเป็น
ไปคู่มื้อ
เออ
ไปคู่มื้อมันมื้อละ 4-5 พัน ได้ก็ได้นะ มื้อละ 3,000 ได้คู่มื้ออยู่
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมาคุมกูเด้ออีกสองสามมื้อวะ
แต่ว่าต้อง มันก็สิบอกได้เนาะ มื้อใดว่างพุ้นละ ก็สิว่าเนาะ
เออ เพราะว่าไล่มาคุมเด้ แต่ฝนตกคุมบ่ได้เด้ ขี้ดินเหนียว ข่อยว่า
เออ เพราะว่าต้นนี้เฮาอาศัยมันหมังๆ ออก
เออ
มันดีในช่วงนี้ มันยังแล้งให้อยู่
มื้อนี้คุมอยู่บนอุดม ประมาณสัก 15 ไม้
แต่ว่าคือมื้อนี้นะ มันก็สิเกือบเหนียวพุ้นแหล้ว เพราะว่าฝนตกวัน
ไปซื้อผ้ามาคุมเบิดเป็นหมื่น
อยู่นี่บ่ มันก็สิเบิดตัว
อยู่นี่บ่ถึงดอก อยู่นี่ประมาณ 5,000 ผ้ามันไปซื้ออยู่เจริญศรีมันถืก
นั่นคือว่าหมอนั่นไปมื้อนั้นคือว่าผ้าเบิดว่าซั่น
ผ้าเบิด
เออ จะได้ถ่ายอีกว่าซั่น
เขาส่งนำนะว่า
สงสัยเพราะว่ามัน
มันเป็นเจริญศรี
เออ มันเป็น
บัดนี้พวกแม่ค้าก็ไปซื้อมาให้ลูกสวนเขานะ
เออ
ลูกสวนเขาอั่นอยากได้ผ้ามันบ่ สั่ง มันมีร้านเดียวอยู่เจริญ
เอาก็ธรรมดา พวกเคยไปซื้อก็ซ้ำเฮาก็ถือว่าเป็นลูกค้าเลยเด้นี่
แม่น
เพราะว่าเขาต้องฮู้จักว่า
อยู่บ้านโชคชัย 720 เออ อยู่บน 570
เอามาก็เลื่อนกันหลายเติม
มันก็พอไปซื้ออยู่
ค่าน้ำมันไปซื้อมันก็บ่แม่นว่าสิเติมพอพันสองพันไว้เนาะ
300 ไปกลับ
เติม 300 ลางเทื่อก็บ่ได้ซื้อแต่เฮาหมู่เพิ่นไปนำซ้ำบัดนี้
300
ซื้อใส่กันลางเทื่อก็
นี่ก็มา 20 ไม้
เออ โอ้ย นี่เฮาซื้อเทื่อละหลายเว้ย
ขายน้ำหยด จังสั่งลาซาด้า เออ ถืกกว่าน้ำเดียด ถืกกว่าอยู่หั่น อยู่หั่นก็
มา
ม้วนหนึ่ง
พวกเขาคือบ่สั่งนำลาซาด้ามาขายเอากำไรแหน่นิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ามันก็ เขาก็ยกระดับขึ้นสูงอยู่ เป็นหยังเขาขาย
เอาซ้ำมีใบหินเจียแล้วซื้อนำพ่อใหญ่น้อยใบละ 20 ได้ใบบางๆ สั่งลาซาด้ามา 4 บาท
เออ ก็ธรรมดา นี่ก็เคยสั่งแล้วแต่ละ คันหกใบมันก็ราคานี่ คัน 100 ใบอีกราคานี่
สั่งมา 100 หนึ่ง
เออ คัน 100 ใบนี่ก็สิประมาณ 400 บาท
งานว่าเท่านั้นเบิดล่ะไปสั่งใหม่ซื้อนำพ่อใหญ่น้อยเบิด
เอาก็ใบละ 20
ใบละ 20
ดีอยู่ ดีอยู่
สั่งมาม้วนละ 500
สั่งม้วนละ 500 นี่มันเป็น ต้องแต่แล่นไปเอาอยู่ตลาดเจริญศรี
บ่ สั่งลาซาด้าเขามาส่งฮอดเฮือนเลย
โอ้
500 ค่าส่งมัน
โอ้ เขา
ถึง 600 นะ
เออ เว้าง่ายๆ ว่าพวกนี้มันมีรถส่งอยู่แล้วเนาะ เขาก็ส่งปลายทางอยู่แล้ว
แต่ว่ามันใกล้ก็ไปซื้อ ไปซื้อเขาก็เสียค่าน้ำมัน ผ้ามันบ่มีเด้ ผ้าแพงอยู่
มันน่าสิมีเนาะ แต่ว่าอันนั้นมีเด้ ตาข่ายแบบอยู่อันล้อมแพะอยู่นา
ตาข่ายล้อมแพะเจ้ามีอยู่
หลาย แต่ก็ถืกกว่าอันของอันนี้เลย โอ้ย บ่อยากไปเว้าใส่ฮ้านเขาเจ้าดอก ถืกกว่าของอันในเมืองนี่นะ เพราะว่าสังเกตเฮาไปซื้ออยู่ในเมืองมัน 1,700 24 บาท บาดนี้ของเขานั้น 1,200 เฮาเบิ่ง อ้าว ว่ามันขนาดซื้อแล้ว แล้วจั่งฮู้จักว่ามีของถูก เบิด 86,000 เว้ย เบิดนาน
ข้อยว่าอันพวกนี้มันสิ พวกโรงงานเขาลง พวกโรงงานพนักงานเขาลงขายอีก
สงสัย
อันเดียวแต่กี้เป็นพันหมดเลย
ลางเทื่อเขาก็สิคนเฮ็ดงานอยู่หั่น
เออ
เฮ็ดงานอยู่หั่น บาดนี้ก็
จับออกมาขายกำไรเนาะ
สมมุติว่าแม่นบ่จัดออกมาก็ซ่าง เฮาลงเพจไปปุ๊บ เขาสั่งซื้อ เฮาก็ซื้อจากโรงงานเจ้าของ
ซื้อมัน
ออกมาส่ง
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพราะว่าพนักงาน
สมมุติว่าเฮาซื้อ 5 บาท เฮาอาจสิขาย 10 บาทได้จั่งซี้นะ หรือขาย 7-8 บาทได้ ผู้เอาไปขายมันต้องไปขาย 15 บาท
แต่ว่าเนี่ย ว่ามัน ปต ซื้ออยู่นำบ้านเฮาตัวละ 10 บาท สั่งหั่นตัวละบาท ปต สายมัน
เออ มันก็
เหลือบ่ได้หลาย
ลาซาด้าก็บ่แม่นย่องเขาเจ้าดอกนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายของถูกอีหลี แต่ว่าเฮาก็เป็นบ้าซื้อนำเขาเจ้าอีหลีนะ
เพราะว่าข้อยคิดว่ามันสิขาย มันสิบ่ผ่านหลายคน
แม่น รับจากบริษัท จากโรงงานมาขายโลด
แม่น ลางเทื่อก็เอามาจากประเทศจีนเพิ่นขาย
เออ
ของจีนน่ะส่วน สั่งหัวฉีดยามาเทื่อละเดือนจั่งใด ครับ อยู่บ้านเฮาหัวละ 100 เนาะ สั่งจีน 30 บาท
เออ มันก็ธรรมดา ครับท่านผู้ชม เอาซ้ำนี่เนาะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็คุยกันส่ำสี่ส่ำห้านะครับ พี่น้อง เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เว้าไปทุกเรื่องทุกรายแหละนะครับ เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมสินำท่านผู้ชมมาเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นสิคลุมผ้าอีกจักมื้อสองมื้อ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ พี่น้องอย่าหลงกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้นำนะครับ สวัสดีครับ